ชื่อไหมครับ แค่ไข่กับเครื่องปรุงไม่กี่อย่าง สามารถเปลี่ยนอาหารแสนน่าเบื่อกลายเป็นซุปเปอร์ฟู้ดได้ ที่ให้โปรตีนสูงช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เสริมภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูหัวใจ รวมไปถึงผิวพรรณของคุณด้วย ไข่ขาวผัดพริกแห้งกระเทียม โปรตีนแน่นๆจากไข่ขาวกว่า 6 ฟอง ไข่แดง 2 ฟอง เสริมด้วยกระเทียมพริก มะนาวน้ำมันงา ที่ช่วยคุณได้วิตามินครบทั้ง A B C E K รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระเต็มๆ เมนูนี้แคลอรี่ต่ำมากนะครับเพียงแค่ 400 แคลเท่านั้น แต่ได้โปรตีนไปเน้นๆถึง 26 กรัม เรียกได้ว่าทำให้อิ่มได้อย่างยาวนานเลย ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะคนที่เบื่ออาหารจากการรักษานะครับแถมยังกระตุ้นระบบเผาผลาญช่วย boost ผิวให้สดใสขึ้น ที่สำคัญเลยนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งเมนูนะครับในคอร์ส 5 เส้นทางสุขภาพเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ที่ดีตลอดกาลจากทางแบรนด์ RO ซึ่งหมอและผู้เชี่ยวชาญนะครับผมได้ร่วมกันทำคอร์สนี้ออกมานะครับเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นคนใหม่ที่ดีตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหาร เรื่องการสอนการทำอาหารเสริมสอนการดูแลผิวสอนออกกำลังกาย จากอาจารย์ประสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญรวมไปถึงสอนทำอาหารแบบง่ายๆ step by step แบบ fine dining นะครับโดยเชฟมิเชลของเรา สนใจคลิปเต็มหรืออยากเข้าร่วมคอร์ส5เส้นทางสุขภาพนะครับเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ที่ดีตลอดกาลสามารถทักข้อความหาทางแบรนด์ได้เลยนะครับจริงๆเป็นคอร์สที่ทำมาสำหรับลูกค้าเก่าเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่และสนใจคอร์สนี้นะครับทักมาขอเข้าร่วมได้เลยนะครับ